สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ KU รู้-ทำกินสำหรับ EP นี้นะคะ ตามคำเรียกร้องเลยค่ะ กับเมนูขนมไทยนะคะ แล้วก็เราจะได้พบกับครูเปาะอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะคะ ว่าครูเปาะจะนำเสนอเมนูอะไร เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูเปาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูขนมไทยครูเปาะนำเสนอเมนูอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเห็นมะพร้าวเยอะมากเลยนะคะในท้องตลาดแล้วก็ชาวสวนชาวไร่เราก็มีมะพร้าวกันเยอะแล้วความเป็นมะพร้าวเรามาทำขนมไทยกันค่ะวันนี้เราทำขนมไทยก็คือสอดไส้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอดไส้วันนี้เราก็จะทำด้วยใบตองค่ะห่อด้วยใบตองแล้วก็ทางมะพร้าวแบบโบราณโบราณเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูแบบโบราณเลยนะคะขนมส่อดไส้นะคะแล้วมีวัตถุดิบต่างๆมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อืม ใช ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ขนมกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เราจะมาดูในเรื่องของมะพร้าวอะค่ะที่เราพูดสักครู่ว่าเรามะพร้าวบ้านเราเนี่ยมีเยอะนะคะดังนั้นเราใช้มะพร้าวค่อนข้างอ่อน
ค่ะ ทึนทึกจ้ะอ่าฮะ
ทึมทึกอะค่ะ ดังนั้นกะลาเนี่ยเขายังไม่ดำมากนะคะกะลาเขาจะค่อนข้างออกสีน้ำตาลเล็กๆน้อยเราดูตรงเส้นตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเส้นตรงนี้ เป็นสีน้ำตาลเข้มถึงหมายถึงว่าแก่จัดใช่ค่ะวันนี้เราเลยเอามาทำขนม
แก่แล้ว
ส่วนประกอบของไส้นะคะเราก็จะมีน้ำตาลที่หอมก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ
ค่ะ
เอามาทำกวนกับมะพร้าวที่เราขูดแล้วนะคะก็จะได้ไส้วันนี้ความเป็นโบราณนะคะเราจะใช้เทียนอบ
มะพร้าว อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
หอมควันเทียนนะคะ
อ๋ออบควันเทียนให้มีกลิ่นหอมมากน่าทานมากขึ้น
ด้วยจ้ะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการอบควันเทียนให้ดูด้วยนะคะว่า
ค่ะได้ค่ะ
ที่เราทานขนมสอดไส้แล้วมีความหอมละมุนเนี่ยมันมาจากควันเทียนเขาทำด้วยวิธีไหนเนาะ
ได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะ
และอีกส่วนผสมแป้ง
ในส่วนใช่ ส่วนผสมของแป้งนะคะถ้าทำสอดไส้เนี่ยเราจะส่วนมากจะใช้แป้งข้าวเหนียว วันนี้เราจะใช้น้ำอัญชันนะคะแป้งข้าวเหนียวแล้วน้ำอัญชันแล้วก็กะทิในการทำตัวที่เราจะหุ้มด้วย
อือหือ หุ้มไส้ใช่ไหมคะอือหือ
หุ้มไส้อะค่ะก็เป็นด้วยแป้งข้าวเหนียว
อ่าฮะ
ทีนี้สอดไส้นะคะเราจะมีหน้าเค็มๆค่ะ
ค่ะ
ก็เน้นเรื่องของกะทิแล้วก็มีแป้งข้าวเจ้ามีแป้งสลิมแล้วมีน้ำตาลมีเกลือ
แล้วมีน้ำตาลเนาะ ค่ะ
ตัดเกลือให้ออกเค็มๆค่ะก็จะเป็นขนมสอดไส้ที่อร่อยนะคะแล้วก็ละมุนลิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะขนมสอดไส้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนนะคะในการทำก็จะมีส่วนไส้นะคะตัวแป้งที่หุ้มไส้แล้วก็ตัวเปลือกนอกสุดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญก็คือมีใบตองและทางมะพร้าวนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำขนมสอดไส้อะเราจะต้องมาทำตัว
ไส้กันก่อน
ไส้กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำนะคะเราใช้มะพร้าวที่เราขูดแล้วนะคะ200กรัมค่ะแล้วก็น้ำตาล200กรัมเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าเราทำมะพร้าวเท่าไหร่น้ำตาล
เท่านั้น
ปี๊บก็เท่านั้นนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยจุดไฟนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ที่สัดส่วนที่เราให้วันนี้สัดส่วนที่1 ต่อ 1นี่คือ สามารถทำแล้วไส้เขาจะออกมากำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ น้ำตาลปี๊บอะค่ะควรจะเป็นแบบเหลวๆได้ไหมหรือว่าเป็นใช้
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยใช่ใช่ใช่
ได้ทั้งสองแบบนะคะทั้งแบบก้อนแล้วก็
ใช่
แบบที่เป็นเหลวๆหน่อยนะคะ
ค่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ทำอะไรก่อนนะคะก็ใส่พร้อมกันได้เลย
ค่ะ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวไฟเขาเริ่มร้อนน้ำตาลเขาก็จะเริ่มละลายแล้วก็มะพร้าวเนี่ยก็จะเปียก
ค่ะ อือฮะ
ด้วยน้ำตาลเห็นไหมคะเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ
ค่ะ เราควรจะใช้ไฟอ่อนหรือ
ไฟกลางค่ะ
ไฟกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผัดไส้เราใช้ไฟกลางนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะพร้าว200กรัม
ใช่
กับน้ำตาลอีก200กรัมนะคะในการผัดไส้นะคะ
ค่ะ หรือที่บอกอะค่ะว่าถ้าเราใช้100กรัมน้ำตาลก็100กรัมนะคะ
แล้วก็ ค่ะ 1 ต่อ 1อัตราส่วนนะคะ
ใช่ ควรชั่งนะคะเพราะว่าถ้าเราบอกว่ามะพร้าว1ถ้วยแล้วน้ำตาล1ถ้วยอะยังไงน้ำตาลต้องหนักกว่ามะพร้าวอยู่แล้วนะคะงั้นขอให้ชั่ง
ใช่ค่ะ อ่าฮะ อันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนเขาได้ที่นะคะจนน้ำตาลละลายหมดนะคะแล้วก็มันจะออกเหนียวๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ดูสังเกตนะคะเริ่มเหนียวเล็กน้อยแล้วแล้วน้ำตาลกับมะพร้าวก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมา
ค่ะ
หอมมากๆเลย
ตอนนี้น้ำตาลก็เข้าไปในเนื้อมะพร้าวแล้วนะคะ
ค่ะ แต่ต้องกวนหรือผัดอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ให้น้ำตาลแห้ง วิธีเช็คง่ายๆนะคะเวลาเราจะทำไส้มะพร้าว หลักการเดียวกับทำหน้ากระฉีดของ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหน้ากระฉีดเลยเนาะ
จ้ะ
จ้ะเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องการให้ น้ำตาลเขาแห้งหรือหวดเยอะๆเลยนะคะ
อือหือ
ถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะจะปั้นไม่ได้ค่ะจากที่เรา ทำไว้แล้วนะคะที่เราปั้นให้เนี่ยเห็นไหมคะที่จะเป็นลูกนี้ได้
นี่นะคะ
มันจะต้องมีจุด ความพอดีของน้ำ
น้ำตาล
ตาลที่เราผัดในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่า จุดพอดีของไอตัวการกวนไส้หรือผัดไส้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน จริงๆนะคะบอกเลย <laughs> คือเราเอามือเนี่ยนะคะไปแตะแล้วเรา
ให้มันยืดใช่ไหมคะ
ยืดออกมามียางอะค่ะมีคล้ายๆเหมือนเส้นใย
อ่าฮะ ค่ะ
ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นจุดที่พอดีของการ
อ่าฮะ
กวนไส้แต่ถ้าเราทำเลยไป น้ำตาลมันก็กลับมาเป็นเกล็ดเหมือนเดิมนะคะก็จะปั้นไม่ได้นะคะ
ค่ะ เทคนิคนะคะอย่าลืมนะคะการสังเกตว่าเนื้อมะพร้าวกับน้ำตาลจะพอหรือยังนะคะก็ให้เราแตะดูนะคะแล้วก็ยืดออกนะคะถ้ามีเส้นใยบางๆอยู่ที่นิ้วนะคะก็แสดงว่าอันนั้นนะคะใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะอีกสักพักหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเรายังปั้นไม่ได้นะคะเราต้องปล่อยให้เย็นก่อนแล้วเราก็ปั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ พอเราปั้นเสร็จเดี๋ยวจะมาอบควันเทียนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะครูเป๊าะคะหลังจากที่เรากวนไส้เรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อคะ
ค่ะก็จะเมื่อเย็นแล้วนะคะเย็นแล้วปั้นให้เป็นลูกกลมๆปั้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะถ้าเรา
ค่ะ
ทำลูกใหญ่ไส้เราก็ต้องใหญ่นิดนึง นั่นหมายถึง ลักษณะการปั้นน่ะเราต้องปั้นให้กลมนะคะ
ค่ะ
ตอนที่เราเช็คเมื่อกี้ที่มันมียางมะตูมเป็นยางๆนะคะตัวนั้นคือจุดที่เราจะสามารถปั้นได้แต่ถ้าตัวนี้ยังไม่เกิดเราจะปั้นไม่ได้นะก็จะเละเลยนะคะพอเย็นแล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้ค่ะนะแต่แล้วเราต้องอบควันเทียนค่ะถึงจะหอมนะคะโบราณเราต้องอบควันเทียนเทียนที่เราจะอบเนี่ยนะคะก็จะเป็นเทียนที่เราซื้อในร้านเบเกอรี่หรือร้านขายของชำทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เทียนจะมีลักษณะกลิ่นหอม ใกล้เคียงกันนะคะแล้วแต่คนที่ผลิตเนาะแต่วันนี้ที่เรามานะก็ค่อนข้างหอมมากนะคะวิธีการทำเราจุด
ค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ดับนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้ควันของเทียนอบลงไปนะคะ
อ่าฮะ
โดยหาภาชนะอะไรก็ได้ที่เป็น ที่มีฝาปิดนะคะแล้วก็เอาเทียนที่เราจุดเนี่ยนะคะวางลงไป วันนี้ขนมเราน้อยนะคะไม่ต้องจุด2ไส้ก็ได้เราจุดแค่ไส้เดียวเสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะปิดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าปิดเลยนะคะควันจะไม่หอมเพราะว่าเขาจะออกดำๆเนาะอันนี้เราต้องดับก่อนค่ะ
อือฮึ ดับก่อนนะคะ
ดับโดยการ แล้วก็ปิดนะคะลองมาดูนะคะว่าควันเนี่ยเขาจะอบอวนอยู่ในหม้อเลยค่ะ
เราทิ้งไว้กี่นาทีคะเนี่ย
ก็ถ้าเทียนหอมๆนะคะสักชั่วโมงนึงก็หอมแล้วค่ะหรือว่าถ้าเราทำตอนกลางคืนแล้วก็เช้าเราก็อบทิ้งไว้เลยค่ะเพราะว่าควันเนี่ยเดี๋ยวเขาหมดไปเองแต่ความหอมก็จะเข้าไปในเนื้อมะพร้าวอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ นะโอเคค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นการขั้นตอนการทำไส้สอดไส้นะคะ
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะทำก็คือตัวแป้งที่หุ้มไส้นะคะ
ค่ะ
ตัวแป้งที่หุ้มไส้เดี๋ยวเรามีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะต่อเลยเนาะก็เดี๋ยวเราพักตัวนี้ไว้ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะแป้งข้าวเหนียวที่ เราใช้นะคะก็ ยี่ห้อในท้องตลาดมีเยอะนะคะก็เลือกที่เขาเป็นแป้งใหม่ๆนิดนึงจะได้มีความหอมนะคะใช้อยู่ที่1ถ้วยตวงค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้วยตวงวันนี้ ที่เราใช้นะคะก็จะเป็นลักษณะ ถ้วยตวงของแห้งนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช้1ถ้วยตวงเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่วนผสมวันนี้เราจะทำ
น้ำอัญชัน
อัญชันนะคะอัญชันที่เราคั้นไว้แล้วนะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็มีกะทิ นะคะส่วนกะทิเนี่ยคือ2ช้อนโต๊ะน้ำอัญชันอยู่ที่ 6ช้อนโต๊ะนะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ
6 ช้อนโต๊ะ ผสมรวมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือขั้นตอนตรงที่เราผสมตัวเนี้ยนะคะ ขึ้นอยู่ว่าแป้งเนี่ยเขาจะซับน้ำหรือดูดน้ำได้มากน้อยขึ้นอยู่กับแป้งใหม่หรือแป้งเก่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำแล้วแห้งมากไปเราเติมน้ำได้นะคะน้ำเปล่านี่แหละค่ะแต่ถ้าเขา แฉะมากไปเราก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะก็มีอยู่แค่นี้เองค่ะแล้วก็ทำการนวด
ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะคะสำหรับ แป้งหุ้มไส้นะคะก็จะมีด้วยกัน3ตัวนะคะนั่นก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ1ถ้วยตวงแล้วก็น้ำกะทินะคะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมี น้ำอัญชันนะคะอีก6ช้อนโต๊ะนะคะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะรวมกันแล้วก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ
ค่ะจะบอกว่าถ้าเราไม่ต้องการสีม่วงเราก็ใช้สีใบเตยก็ได้ค่ะนะคะเป็นสีเขียววันนี้เราไม่ต้องทำสีให้เข้มนะคะสีค่อนข้างอ่อน คือขนมไทยโบราณที่ว่านะคะเราก็อยากจะใช้ดอกไม้ไทยๆเนาะหรือว่าใบเตยเข้ามาเป็นส่วนผสมในการทำของเราวันนี้นะคะนวดแบบนี้ค่ะนวดจนนิ่มเลยค่ะหรือถ้าบ้านไหนคิดว่ากะทิไม่พอในการทำตัวเนาะ
ค่ะ
ตัวแป้งเนี่ยใช้น้ำอัญชันอย่างเดียวได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องใส่กะทิแต่พอใส่กะทิเข้าไปก็เขาก็จะมีความละมุนหอม
อ่าฮะ หอม
เนี่ยค่ะโบราณถึงเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่นะคะไม่มีสัดส่วนนะเราจะทำกันแบบกะ ใช้แป้งเทลงไปเอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็สัมผัสตัวแป้งว่าเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะนุ่มละ
กะดูนะคะ อ่าฮะ
นะคะก็สัดส่วนที่ให้เมื่อสักครู่นี้พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่า เรานำแป้งที่เรานวดแล้วนะคะมาหุ้มกับไส้ที่เรากวนนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการ กะใกล้เคียงกันนะคะไส้กับตัวแป้งนะคะใกล้เคียงกันแล้วก็มา
ค่ะ
คลึงนิดนึงแล้วก็แบแบค่ะแบแบแล้วก็นำไส้เข้ามาใส่จิบทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ก็หุ้มนะคะหุ้มพอมิดนะคะพอมิดเสร็จแล้วก็คลึงอีกรอบหนึ่งนะคะทำพักไว้อย่างนี้ค่ะ จนเราพอเนาะ แต่ถ้าเราใช้แป้งตัวนี้เยอะไป เขาก็จะนะมีหนาไปใช่ก็พอประมาณ
มันจะหนาไปนะคะ
ค่ะ นี้เราใช้ลูกๆหลานๆเด็กๆมาช่วยกันทำได้เลยนะคะปั้น เป็นลูกกระสุนเลยค่ะเนี่ยค่ะขนมไทยโบราณโบราณจริงๆนะคะ ถ้าเราทำตัวนี้นะคะไปต้มในน้ำเดือดนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นขนมต้ม
อ่าฮะ
เนาะแล้วก็เอาไปคลุกกับมะพร้าวที่นึ่งแล้วก็ คลุกเกลือนะก็จะเป็นขนมต้มขาวขนมต้มแดง ใช้ไส้ตัวเดียวกันค่ะ ขนมไทย
มันก็จะมีขนมสอดไส้แบบประยุกต์ก็มีใช่ไหมคะครูป๊อ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกสักครู่ค่ะว่าเราเอาตัวขนมตัวเนี้ยไปต้มก็เป็นตัว ขนมที่สุกแล้วนะคะแล้วเราก็กวนหน้าที่เราจะไปราดแต่เราไปใส่ในถ้วยแล้วเอาตัวเนี้ยไปทิ่มไว้ตรงกลาง
ค่ะ อือฮะ
ก็จะเป็นขนมไทยประยุกต์เป็นสอดไส้ประยุกต์อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสมัยใหม่เนี้ยเขาก็จะลำบากในการห่อ
ค่ะ
เราก็เลยนำใช้ถ้วยวุ้นนะคะจะมาทำค่ะเนี่ยหน้าตาที่เราห่อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ที่เราเอาแป้งหุ้มไส้เนาะเดี๋ยวก่อนที่จะมาห่อนะคะต้องทำตัวกะทิอะค่ะ
ค่ะ
ราดลงไปตัวกะทินี้ก็จะมีความเค็มกับความหวานเพื่อไปตัดกับตัวแป้งตัวนี้ค่ะ
อือฮึ แป้งค่ะ
ก็จะมีความเค็มเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะเวลาทานก็จะรู้สึกกลมกล่อมเนาะค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการกวน หน้ากะทิกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรานำกะทิลงไป ใส่เลยนะคะ กะทินี่นะคะจะเป็นกะทิที่เราคั้นเองก็ได้หรือว่าเป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะสมัยนี้สะดวกสบาย
อันนี้เราทำหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำหน้ามัน น่าจะประกอบด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ เมื่อกี้เราบอกสัดส่วนไปแล้วรอบหนึ่งเนาะตอนนี้ทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้ กะทิที่เราใส่ไปสักครู่นี้นะคะอยู่ที่ถ้วยครึ่งนะคะแป้งตัวนี้เศษ1/4ถ้วยค่ะแป้งข้าวเจ้านะคะอย่าลืม คนก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ได้จุดเตานะคะคนให้เขาเข้ากันก่อนแล้วก็มีแป้งสลิมนะคะใส่ลงไปเพื่อให้เขาเซตตัวง่ายขึ้นถ้าบางบ้านบอกว่าแป้งสลิมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เราพยายามให้กะทิกับแป้งเขาเข้ากันก่อนโดยใช้ไม้พายหรือ ตัวคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้พอเราตั้งไฟเสร็จเนี่ยเขาจะเป็นเม็ด
อ๋อแป้งจะเกาะเป็นเม็ดนะคะ
ใช่ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมเกลือค่ะเกลือเราใส่อยู่ที่เศษ1/2ช้อนชาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจุดไฟแล้วก็กวนต่อได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เรากวนนี้นะคะเราอย่าหยุดมือนะคะว่าตอนนี้เรามีส่วนผสมของแป้งไปแล้วนะคะถ้าเราหยุดมือก็หมายความว่าเขาจะติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะคะแล้วพยายามกวนให้ทั่ว ก้นกระทะเลยนะคะ เราจะใช้ภาชนะเป็นหม้อก็ได้หรือกระทะก็แล้วแต่ที่เรามีเนาะแล้วใช้ไฟประมาณสักปานกลางนะคะอย่าแรงมากแล้วก็อย่าอ่อน จนเกินไป ค่ะกวนสักประมาณแป๊บนึงค่ะ ตัวนี้นะคะนึกถึงตัวที่เรากิน หรือเราทานต่อไส้ที่เขาจะเป็นน้ำเหลวๆอยู่ก็ด้านบนของตัวขนม นะคะ พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้ไฟกลางเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช้ไฟกลางนะคะ ในระหว่างที่เรากวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว ส่วนที่เราจะห่อกันนะคะก็จะใช้ใบตองค่ะใบตองที่ เราตัดมานะคะต้องตัดข้ามคืนนิดนึงค้างคืนเลยค่ะแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะโดยการเช็ดหรือล้างน้ำเปล่าเลยค่ะน้ำให้ฝุ่นละอองที่เขาติดเพราะตอนนี้ฝุ่นละอองบ้านเรามันเยอะค่ะก็ล้างเลยนะคะล้างแล้วก็ผึ่งไว้
ค่ะ เยอะใช่ ค่ะ
อันนี้เราล้างไว้เมื่อคืนแล้วก็ผึ่งแล้วก็ให้แห้งเนาะแล้วก็
ก็มี
ทางมะพร้าวนะคะ
ทางมะพร้าวนะคะ
ทางมะพร้าวแล้วก็มีไอตัวก้านมะพร้าวอะค่ะเราจะเอามาทำเป็นไม้กลัดเนาะเดี๋ยวทิ้งเนี่ยค่ะ
อันนี้นะคะ
ใช่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เอามากัดเป็นไม้กัดเนาะ ทีนี้ทางมะพร้าวที่เราจะมาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอย่างที่ยกให้มาดูเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเตี่ยวอะค่ะเป็นเส้นเราสามารถตัดออกได้นะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะเขาจะเส้นใหญ่พอสมควรแล้วก็ฉีกให้เส้นเล็กตามที่เราต้องการ
ค่ะ
ระหว่างห่อนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการห่อกันหลังจากที่ตัวนี้ที่เรากำลังกวนที่จะกำลังจะข้น ท่านผู้ชมเห็นไหมคะตอนนี้เริ่มเดือดปุดๆค่ะ
เริ่มเดือดแล้ว
ดังนั้นเราอย่าหยุดมือรีบคนเร็วๆจุดตรงนี้ค่ะเราจะดูให้เป็นนะคะว่า
แล้วก็ แป้งสุกหรือยัง
สุกอย่างไรนะดังนั้นต้อง ตรงนี้ถ้ามันเป็นเม็ดอย่างที่เห็นในจอเนี่ยเนาะอย่าตกใจนะคะเรากวนเร็วๆแล้วก็ไวๆเดี๋ยวเขาจะเหลวเขาจะเนียนเองค่ะบางคนตกใจแล้วหยุดตรงนี้ขนมเรายังไม่สุกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเราต้องกวนเร็วๆใช่ใช่
ตอนนี้เริ่มข้นแล้วนะคะข้นเยอะแล้วด้วย
แล้วก็กวนเร็วๆปาดนิดนึง กวนจนเขาเนียนนะคะ เนี่ย
อือหือ
เริ่มเนียนแล้ว ค่ะพอใส ใช้ได้ปิดเตา ค่ะตอนนี้ปิดเตาค่ะเรียบร้อยค่ะค่ะสำหรับใบตองนะคะเราก็จะ ตัดให้เท่ากับ ห่อที่เราต้องการนะคะวันนี้เราจะทำแบบห่อเล็กๆเนาะเราก็จะทำใบตองไซส์เล็กนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นใบตอง
ห่อ ค่ะ ตัวนอกอือหือ
ตัวนอกค่ะแล้วตัวในก็จะสั้นนิดนึงแล้วใบตองที่เราซื้อหรือเราเก็บมาเนี่ยเราจะมีส่วนทั้งยาวและสั้นนะคะก็ใช้ได้ทั้งสองส่วนวิธีการตัด
ค่ะ ค่ะ
ตัวนอกนะคะก็หยิบขึ้นมาสักประมาณ 4-5 ใบค่ะมาซ้อนกันเนาะแล้วก็จับรวบนี้เลยค่ะใช้กรรไกรค่ะ ตัดให้มันเป็นมุมแหลมนะคะ ตัดให้เป็น แหลมๆแบบนี้ค่ะ
อือหือ
เจียนนะคะเราเรียกเจียนเนาะโบราณจะเรียกเจียน เจียนเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบใบนอกนะคะตัวนอกค่ะ
เรียบร้อย ไปตัวนอกค่ะ
อันนี้มาดู
ตัวใน
ตัวในบ้างตัวในต้องฉีกใบตองให้เล็กกว่าตัวนอกนะคะก็เช่นเดียวกัน ตัดรวบแล้วก็ตัดให้เล็กกว่า ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะระหว่างตัวในกับตัวนอกนะคะของใบตอง
ตัวนอกนะคะ ก่อนที่จะห่อแล้วก็เอาตัว ใบตองนี้เราเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาตัวนี้ค่ะมาวาง
ค่ะ วางซ้อนทับ
เอาตัวด้านสลับกันนะคะอันนี้คือปลายของใบตองอันนี้คือส่วนของหัวใบตองสลับกันค่ะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เอาตัว
ขนม
ขนมค่ะ มาวางเลยก็ได้ค่ะแล้ว
ใส่ในนี้ก็ได้
ก็ตักมาหยอดก็ได้ค่ะมีหลายวิธีนะคะเดี๋ยวเราใช้ตักหยอด อย่างนี้ค่ะ ตักหยอด ค่ะแล้วก็ห่อนะคะแล้วก็มาดูการห่อนะคะการห่อก็แค่เรารวบนะคะรวบใบตอง แล้วก็จับ ตั้ง นะคะทำให้ห่อเนี่ยคงทรงสูงขึ้นมา แล้วเราก็จัดตัว ที่เขาเรียกว่าเตี่ยวหรือว่าเป็นตัวนี้ค่ะคาดลงไป ค่ะสั้นข้างยาวข้างก็ได้ค่ะแล้วมันจะมีการ เดี๋ยวเราจะตัดให้สวยงามทรงจะสวยแล้วก็ทำให้มันสูงแล้วก็เพียวขึ้นมา เนี่ยค่ะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดปลาย ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ห่อขนมสอดไส้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะนึ่งตอนนี้ต้องนึ่งในน้ำเดือดนะคะตอนนี้น้ำเราก็ได้ต้มเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะนึ่งอยู่ที่
เรียบร้อยแล้ว อีก 15 นาที
15 นาทีอะค่ะนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะแล้วก็ตั้งแล้ว15
ค่ะ
นาทีเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ครบ15 นาทีแล้วนะคะสุกแล้วค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะคะว่า ขนมสอดไส้ที่เราทำไปนะมันจะมีหน้าตาด้านในเป็นแบบไหนเนาะ
ค่ะ
ค่ะลองเปิดดูค่ะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะ มีไส้ สีม่วงเนาะแล้วก็มีสีขาวๆอยู่ตรงด้านนอก ค่ะเอาตรงนี้ใกล้ๆมองอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ จะมี
อืม
ทรงที่สวยงาม นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ถือว่าสุกนะคะเดี๋ยวเราหั่นให้ดู ค่ะก็จะได้ ลักษณะนี้เลยค่ะ
ก็จะเค็มๆหวานๆนะคะ
ค่ะ ตัวไส้ด้านในเขาจะ
หวาน
หวานแล้วตัวสีขาวที่เป็นหน้ากะทิก็จะมีความเค็มตัดกันนะคะ
เค็ม พอดิบพอดี
ใช่แล้วกะทิก็ต้องใช้กะทิที่ค่อนข้างที่เข้มข้นนะคะหัวกะทิจะมีความมันและก็หวานนะคะกลมกล่อม
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจิ๊บกับพี่เปาะนะคะก็นำเสนอเมนูนะคะขนมสอดไส้นะคะก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามนะคะรายการ KU รู้-ทำกินทุกวันอังคารเวลาบ่าย 3:30 นนะคะทาง Facebook ตลาดนัดอิ่มเกษตรแล้วก็ YouTube นะคะของศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติค่ะวันนี้จิ๊บกับพี่ป๊อกคงต้องลาไปก่อนค่ะคงกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ